สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำการแต่งภาพ raw file แบบที่ยังคงความเป็น raw file ไว้อยู่ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มต้นเนี่ยผมก็จะเปิดภาพ raw file ซึ่งแล้วแต่ไฟล์ของเพื่อนๆจะเป็นอะไร อย่างของผมเนี่ยก็จะ convert ออกมาแล้วเป็น ดี เอ็น จี ภาพนี้จะถ่ายเป็นไฟล์ของ Nikon แต่ว่าเราทำไฟล์ออกมาให้เป็น ดี เอ็น จี เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาไฟล์นี้ไปเปิด สมมุติว่าเราจะต้องทำงานกันต่อใน Photoshop ครับ พอเราเปิดไฟล์ที่เป็น raw file ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัว Adobe Camera Raw ก็จะทำงาน ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่ได้แต่งสีเนี่ย ค่าตรงนี้จะเป็นศูนย์หมดเลย ทีนี้เราก็จะปรับค่ากันตามปกติ แต่ว่าไฟล์นี้ผมแต่งสีไว้แล้วนะครับ ค่าก็ที่ค่าที่แต่งสีไว้เนี่ยก็จะถูกดึงมาด้วยครับ ซึ่งก็เป็นไปตามแบบนี้นะครับ วิธีการทำงานปกติ เราก็จะกด Open Image นะครับ เพื่อเข้ามาทำงานต่อ ตรงนี้เตือนเรื่องของ Color Profile สีนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึง เราก็จะเข้ามาทำงานต่อในนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ปกติเพื่อนๆ พอเข้ามาปุ๊บ เราก็อาจจะปรับสีกันต่อ โดยทั่วไปก็สามารถปรับได้หลายเครื่องมือนะครับ แต่เครื่องมือที่ผมนิยมใช้มากที่สุดเนี่ยก็คือแถวๆนี้นะครับ เราปรับขึ้นที่เป็นตัว layer เพื่อที่เราจะได้กลับมาแก้ไขกันได้ทีหลังนะครับ อย่างเงี้ยครับ ปรับ curve ปรับอะไรเงี้ย ทีนี้พอเราปรับไปปุ๊บเนี่ย ปรับไปปรับมาเราอาจจะอยากเปลี่ยนใจ เอ๊ะ Shadow นี่เราอยากดึงมันขึ้นมานิดนึง หรือไฮไลท์มันมากเกินไปหน่อย หรือเราอยากเพิ่ม exposure ลด exposure ที่ตัว raw file เลย หรือปรับ white balance ซึ่งตรงเนี้ยมันทำไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นปัญหา งั้นวิธีการที่ผมแนะนำนะครับ ก็เอาใหม่ เดี๋ยวเราปิดไปก่อน ถ้าเราต้องการปรับแล้วก็สามารถแก้ไขตัว raw file ได้ด้วยเนี่ย ให้ทำแบบนี้ครับ ให้พอมาถึงขั้นตอนนี้ครับ ตอน Camera Raw เนี่ยเตือนขึ้นมาทำงานเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ พอเราปรับค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะกด Open Image ให้กด Shift ค้างไว้ เห็นไหมครับ ปุ่มเนี่ยจะเปลี่ยนจาก Open Image เป็น Open Object หมายความว่าภาพเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น Object พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ ทุกอย่างก็จะปกติเหมือนตะกี้นี้เลย ยกเว้นว่ามันมีไอคอนขึ้นตรงนี้ ซึ่งไอคอนตรงนี้แหละครับที่มันเป็นประโยชน์ เพราะว่าตรงนี้มันแปลว่าภาพเป็น Object อยู่ พอเราใส่ curve ลงไปนะครับ ปรับสีเราก็ใส่ level ใส่ curve ใส่ Color Balance ใส่อะไรก็ว่าไป พอเราอยากปรับตัว raw file อีกทีเนี่ย ทีนี้เราปรับได้ คือ double click เข้าไป มันจะกลับมาที่ตัว Camera Raw ตัวเดิมเนี่ยครับ แล้วเราก็จะเข้ามาปรับได้ เอ๊ะ ตะกี้นี้เราอยากให้มันเป็นโทนสีเย็นขึ้นหน่อย เราก็มาปรับที่ตัว White Balance ได้เลย ปรับเสร็จมันก็จะเซฟกลับไปนะครับ เอ๊ะ เรารู้สึกอยากแก้ไข เราก็ปรับเข้ามาที่ตัวเดิม ครับ แล้วก็ปรับคืนกลับไป แบบนี้ ครับ ก็จะเป็นประโยชน์ เราก็จะสามารถปรับ raw file ได้จริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ มีนิดนึงก็คือว่าถ้าหากว่าภาพตรงนี้แต่งสีมาจากโปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ อย่างตรงนี้ผมก็แต่งสีมามีหลายไฟล์ ถ้าหากว่าแต่งสีมาจาก Adobe Lightroom ก็จะได้ค่ามาทั้งหมดตรงนี้ ได้ได้ค่าเก็บมา ยกเว้นค่าตรงส่วนของ Tool เครื่องมือตรงนี้นะครับ พวก Stamp พวกทำ brush ทำ Gradient อะไรตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ได้ถูกเก็บค่ามาด้วย ถ้าหากว่าใครเป็นภาพ landscape แล้วไล่ท้องฟ้า หรือว่าทำแสงปลอมทำอะไรเงี้ย ตรงนี้จะไม่ได้ถูกเก็บมา ดังนั้นเราก็จะใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นภาพปกติทั่วไปที่มีค่าการปรับ exposure ปรับปรับในค่าเหล่านี้ ตรงนี้ การตั้งค่าจะถูกเก็บมาด้วย ซึ่งเราสามารถเอามา edit ใน Photoshop ได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ